สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับพบกับผมชรินทร์มหานาม และก็รายการสืบสานงานศิลป์บุญแห่เทียนพรรษานะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมประเพณีและวัฒนธรรมบุญเข้าพรรษานะครับว่าจะมีความสวยงามและอลังการตระการตาแค่ไหนนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ ก่อนที่ผมนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบุญแห่เทียนพรรษานะครับ ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่านะครับประวัติความเป็นมาของบุญเข้าพรรษานั้นมีที่มาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ในเรื่องความเป็นมาของวันเข้าพรรษา ถ้าว่ากันตามประวัติย่อๆคือ ในยุคต้นพุทธกาลก็ยังไม่มีการเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปี เมื่อพระภิกษุมีความเห็นว่าท่านควรจะไปเทศน์ไปสอนญาติโยมที่ไหนได้ ท่านมีเวลาท่านก็จะไป หรือไม่ได้ไปเทศน์ไปสอนใคร ถ้าเห็นว่าที่ไหนมันเงียบสงบดี เหมาะในการบำเพ็ญภาวนาทำสมาธิท่านก็จะไป ซึ่งแน่นอนส่วนมากก็จะอยู่ในเขตป่าหรือชนบทนั่นเอง จากการที่ท่านต้องไปอย่างนี้ เนื่องจากในฤดูฝนที่เกษตรกรทำไร่ทำนากันอยู่นั้น บางครั้งข้าวกล้าของเกษตรกรก็เพิ่งหว่านลงไปในนา กล้าเพิ่งงอกออกมาใหม่ๆ บางทีก็ดูเหมือนหญ้า พระภิกษุก็เดินผ่านไป นึกว่าเป็นดงหญ้า ก็เลยย่ำกล้าของชาวนาไป ซึ่งก็ทำให้ชาวนาเดือดร้อน ชาวนาก็มาฟ้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระไปย่ำข้าวของที่ได้หว่านเอาไว้ นกกาฤดูฝนมันยังอยู่กับรังของมัน พระทำไมไม่รู้จักพักบ้าง เพื่อตัดปัญหานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยทรงกำหนดให้พระภิกษุเมื่อเข้าพรรษาหรือเมื่อเข้าฤดูฝน ให้พระอยู่กับที่ คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8จนกระทั่งขึ้น15ค่ำเดือน11ให้อยู่เป็นที่เป็นทาง ไม่ไปทำภาวนาที่ไหน ไม่ไปเทศโปรดใคร ถ้าใครต้องการให้มาโปรด ก็มาที่วัดก็แล้วกัน กำหนดเป็นอย่างนี้ไปเพื่อตัดปัญหาไม่ให้ใครมาบ่นพระภิกษุได้ แต่อีกมุมมองหนึ่ง พระองค์ทรงถือโอกาสที่เกิดปัญหานี้ ได้ทรงเปลี่ยนคำครหาให้กลายเป็นโอกาสดีของพระภิกษุว่า ถ้าอย่างนั้นพระภิกษุอยู่เป็นที่ในวัดวาอาราม เพื่อที่จะให้พระใหม่ได้รับการอบรมจากพระเก่าได้เต็มที่ เพราะว่าจริงๆแล้วในการอบรมถ่ายทอดศีลธรรม ถ่ายทอดธรรมวินัยให้แก่กันและกันนั้น ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง ทำเป็นที่เป็นทางทุกวัน อย่างนี้จะเป็นการดี การศึกษาธรรมะอย่างต่อเนื่องจึงจะมีผลดีนั่นเอง การถือปฏิบัติในวันเข้าพรรษาของพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็จะมีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ นั่นก็คือประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับสำหรับประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ก็จะจัดยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนสำหรับจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็จะมีการจัดแห่เทียนพรรษาด้วยเช่นกัน การหล่อเทียนพรรษาสำหรับให้พระภิกษุและชาวพุทธทั่วไป ได้จุดบูชาพระประธานในโบสถ์ซึ่งเทียนพรรษาสามารถอยู่ได้ตลอด 3 เดือน และเป็นกุศลทานอย่างหนึ่งในการให้ทานด้วยแสงสว่าง ซึ่งในปัจจุบันได้พัฒนามาเป็นงานประเพณีประกวดเทียนพรรษาของแต่ละจังหวัด โดยจัดเป็นขบวนแห่ทั้งทางบกและทางน้ำ ประเพณีนี้คงเกิดขึ้นจากความจำเป็นที่ว่า สมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้กันดังในปัจจุบัน เมื่อพระสงฆ์จำพรรษารวมกันมากๆ ก็จำต้องปฏิบัติกิจวัตร เช่น การทำวัตรสวดมนต์เช้ามืดและตอนค่ำ การศึกษาพระปริยัติธรรม กิจกรรมเหล่านี้ล้วนต้องการแสงสว่างโดยเฉพาะ แสงสว่างจากเทียนที่พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัย และเพื่อต้องการใช้แสงสว่าง ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมหล่อเทียนต้นใหญ่ กะว่าจะจุดได้ตลอดเวลาทั้ง 3 เดือน ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในวัดใกล้ๆบ้านเพื่อเป็นพุทธบูชา ประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นงานประเพณีที่รวมความผูกพันของชุมชนท้องถิ่น โดยเริ่มตั้งแต่การที่ชาวบ้านร่วมบริจาคเทียนเอามาหลอมเป็นเล่มเดียวกัน เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีไปในตัว การสรรหาภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีฝีมือทางช่าง มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการทำลวดลายไทย การแกะสลักลวดลายลงบนต้นเทียน แล้วประดับด้วยผ้าฝ้าย ผ้าไหม ดอกไม้สด ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของช่างในท้องถิ่น การเข้าร่วมในขบวนแห่จะเป็นการผสมผสานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ เช่น การเล่นดนตรีพื้นบ้านโปงลาง หรือการเป่าแคน จะมีทั้งผู้สูงอายุและคนหนุ่มสาว ส่วนขบวนฟ้อนรำจะใช้เด็กๆถึงวัยหนุ่มสาวมากกว่าคนสูงวัย ซึ่งคาดหวังไว้ว่า ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นจะสืบทอดต่อไปอีกยาวไกล งานแห่เทียนพรรษาเป็นงานที่ทำให้เยาวชนได้มีโอกาสใกล้ชิดและสัมผัสกับศิลปวัฒนธรรม นับตั้งแต่การเข้าเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือ เป็นลูกมือช่างของทางวัด ในการแกะสลักทำลวดลายต้นเทียน ค้นคว้าหาวิธีการทำเทียนพรรษาให้วิจิตรพิสดารงดงามแต่ประหยัด การเข้าร่วมในขบวนแห่จะเป็นการผสมผสานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ เช่น การเล่นดนตรีพื้นบ้านโปงลาง หรือเป่าแคนจะมีผู้สูงอายุและคนหนุ่มสาว ส่วนขบวนฟ้อนรำจะใช้เด็กรุ่นเยาว์ถึงวัยหนุ่มสาวมากกว่าคนสูงวัย ซึ่งคาดหวังไว้ว่าประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นจะสืบทอดต่อไปอีกยาวไกล
และอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับร่วมกันรณรงค์นะครับในวันเข้าพรรษานั่นก็คือกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษานั่นเองนะครับกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต่อสังคมไทยมากๆนะครับ การลดละเลิกเหล้านะครับก็ถือว่าเป็นการทำความดีในวันเข้าพรรษาด้วยเช่นกัน
บุตร ธิดา ภรรยา มารดาเป็นยาพิเศษห้าให้ห้าให้
เป็นไงบ้างครับความรู้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ท่านผู้ชมก็คงเห็นว่างานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับก็ยังมีอิทธิพลต่อสังคมไทยมากๆ เราฐานะประชาชนคนไทยนะครับ เราก็ควรที่จะอนุรักษ์สืบสานประเพณีที่ดีงามเหล่านี้นะครับ ให้สืบทอดไปยังลูกหลานต่อไปนะครับสำหรับรายการสืบสานงานศิลป์บุญแห่เทียนพรรษา ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ